สวัสดีค่ะ ขนมตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่ตาลก็จะมาทำสไลม์กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะพี่ตาลจะมาทำสไลม์ต้อนรับฮาโลวีนเลย เอาเป็นสีแบบแดงเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีมันจะออกมาแดงขนาดไหนนะคะ สีแดงนี่ได้จากอ่านี่เลย ผงสีอันนี้นะคะ มัน พี่ตาลก็ยังไม่เห็นสีเหมือนกันนะว่ามันจะออกแดงขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลย เริ่มด้วยกาว วันนี้เราใช้กาว ใสนะคะ ตามมาเหมือนเดิมเลย ป้าบป้าบป้าบใส่ไปเลย โอ้ย แล้วก็ผงสี อืม ใส่ไปให้หมดเลย โหแดงมากๆเลย นี่นะคะ สีอุ้ย ซุ่มซ่ามจังเลย <laughs> สีค่อนข้างแดงมากๆเลยนะคะ ผงสีก็ละลายแล้วนะ ดูสีแบบแดงมากเลยเนาะ สว่างมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเติมน้ำยาเลย วันนี้พี่ตาลใช้น้ำยานะ เป็น อันนี้เป็นกลีเซอรีนบอแรกซ์นะคะ อันนี้ผสมกับน้ำแล้ว ลองเติมเป็นหนึ่งช้อนก่อน อืม ก็พอได้แล้วนะ <laughs> อุ้ย มันก็เริ่มจับตัวกันนิดนึงละ เดี๋ยวเราเติมไปอีกสักสองช้อนเลย จริงนะใจอยากจะเทลงไปให้หมดเลยนะ <laughs> จะได้เร็วๆ นี่ ยังไม่ได้อยู่ดี <laughs> แต่มันก็ใกล้แล้วเนาะ แดงมากๆเลย เติมอีกหนึ่งช้อน เติมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า เนื้อสไลม์นี้มันจะไม่ติดกระป๋องนะ แล้วก็ มันก็จะเป็นก้อนให้เราขึ้นมา กลีเซอรีนบอแรกซ์นี่มันก็คืออ่าเป็นยาป้ายปากเด็กนะที่พี่ตาลเอามาทำมีอย.นะ ไม่ได้มีสาร เคมีอะไรนะ เราก็ต้องนวดสักพักหนึ่งนะคะ ให้เนื้อสไลม์นี่มันแน่นขึ้น อืม มันเริ่มแบบแน่นแล้วก็ไม่ติดมือเลยนะ สูตรที่ใช้กลีเซอรีนบอแรกซ์นี่มันจะ ได้สไลม์เร็วนะคะ มันไม่แดงเท่าไหร่นะ มันออกส้มๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองจิ้มดูนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะคะ ว่าสไลม์สีแบบ แป่นๆอันนี้นะ มันไม่ออกแดงอ่ะ จริงๆแล้วพี่ตาลอยากได้สีออกแดงๆนะ มันก็กลายเป็นสีออกส้มๆเนาะ อันนี้สูตร กลีเซอรีนนะ แต่พี่ตาลก็ผสมมี แชมพูเด็ก แล้วก็เป็นน้ำเปล่าด้วย เนื้อสไลม์ก็โอเคนะ สีแบบ แต่สีไม่ได้ตามต้องการ อยากได้สีแดงแบบเลือดๆเลย <laughs> เป็นแบบฮาโลวีนเลยนะ แต่รอบนี้มาได้เป็นออกส้มๆอีกแล้ว ทำสไลม์ทีไร ได้สีออกส้มๆตลอดเลยเนาะ เป็นแดงส้มๆนะ เนื้อสไลม์เขาก็โอเคนะคะ ใสดีอยู่ <laughs> สูตรนี้นะทำง่ายสุดเลยนะสำหรับกลีเซอรีนบอแรกซ์หรือว่ายาที่ใช้ป้ายปากเด็กนะคะ เวลาเด็กมีแผลในปากเนี่ย มันก็ไม่มีสารอันตรายนะคะ นี่เลย <laughs> แต่น้องๆเวลาเล่นสไลม์แล้วว่าต้องล้างมือทุกครั้งเลยนะคะ เพราะมันใช้กาว กาวนี่ก็ทานไม่ได้เนาะ แล้วก็มีพวกแชมพูมันก็ทานไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ล้างมือก่อนไปจับอาหารทานนะ ล้างมือก่อนทุกครั้งเลย เล่นเสร็จแล้วนะ เนื้อดีไหม ดีมากเลย <laughs> เล่นสนุกเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้นะ รอบหน้าพี่ตาลจะมาแก้มือจะไปหาสีที่มันแบบ แดงๆเดือดๆมาทำนะ อืม หอมกลิ่นแชมพูเด็กมาก นี่ ใสเนาะสวยเลย สไลม์รอบนี้ก็ ออกมาสำเร็จนะคะ แล้วก็เนื้อดีมาก เล่นสนุก ยังไงนะคะ คลิปนี้พี่ตาลก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ มาดูว่าพี่ตาลมีสไลม์อะไรมาทำเล่นกันอีกนะ แต่วันนี้ล้มเหลวอ่ะไม่ได้สีที่ต้องการ อยากได้สีแดงแบบ ดุๆโหดๆกว่านี้ แต่อันนี้นะ ไม่โหดเลย แดงออกจะแบบมีมุกมุกฟรุ้งฟริ้ง แสดงว่าผง ผงสีที่พี่ตาลมีอ่ะมันเป็นเหมือนผสมผงมุกด้วยหรือเปล่า มันถึงไม่ออกแดงอย่างนี้มันจะกลายเป็นออกมุกมุกเงาเงานะคะ ดู เดี๋ยวไปหาใหม่เนาะ เอาสีที่มันแบบแรงๆเลย ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ได้สไลม์สีนี้มาแทน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย